นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ที่ไม่ได้ทักทายขอโทษด้วยนะครับ พี่น้อง FC นะครับ ขอพูดหน่อยนะครับนะ ขอพูดหน่อยนะครับ กูรู้ว่าพวกมึงอยากให้เขาออกมาตอบโต้อยากให้เขาออกมาอธิบาย อย่าไปตามเกมใคร มันปั่น พี่เก่าใช่ไหมพี่เก่าพี่เก่าสารวัน โอ้เป็นอย่างที่ผมคิดเลยพี่เก่านี่นะครับ พี่น้อง FC นี่นะครับ พี่เก่าพูดว่ายังไงอย่าไปตามเกมใครมันปั่นมันป่วนนะครับ พี่เก่าพูดแล้วนะครับ FC นะครับตำจอกพี่เก่าตำจอกไม่ใช่กระจอกนะครับ พี่เก่าใช่ไหมนะครับ พี่น้อง FC อย่าปั่นอย่าป่วนนะครับ มันเป็นแผนการของพวกมันนะครับ ขนาดพี่ใหม่ยังอ่านเกมพวกมันออกเลยนะครับ FC ยังอ่านเกมของพวกมันออกเลยนะครับ มันต้องการที่จะให้พ่อพระเอกออกมาตอบโต้ออกมาอธิบาย อียานมันก็จะมีคอนเทนต์ในการพูด ฝ่ายนั้นมันก็จะมีคอนเทนต์ในการพูดนะครับ มันเป็นแผนการของพวกมันนะครับ FC นะแต่36คอมเมนต์นั้นนะครับ ในช่องของพี่เก่านะพี่เก่าอะไรพี่เก่าสารวันนะครับ FC นะครับ แต่ตอนนี้นะครับเขาเป็นพี่ใหม่แล้วนะครับ แต่ผมเรียกพี่เก่านะครับ FC นะครับนะผมก็ไม่ได้สนิทสไลไม่ได้รู้นะครับ เป็นการส่วนตัวนะครับ แต่ที่เขาเอามาโพสต์นะครับ แต่มีใต้คอมเมนต์นะครับ ที่ออกมาพูดกวนส้นตีนแบบนี้นะครับนะอย่าเป็นลูกตกเป็นเครื่องมือนะครับขอบคุณช่างตั้มที่ออกมาแก้ต่างให้นะ มันอะไรจริงเราก็ต้องพูดพี่สุรางนะผมพูดแต่เรื่องราวที่มันเกิดขึ้น เพราะอะไรเรารู้เราเห็นนะครับ ผมไม่ได้แก้ต่างให้ใครนะครับนะผมไม่ได้ออกมาแก้ต่างให้ใครทั้งนั้นนะผมพูดในเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น แล้วเขาทำจริงไหมเขาทำจริง แล้วมึงจะมาเรียกร้องเอาอะไรกูจะเรียกร้องเอาส้นตีนกูเหรอกูจะเอาให้คนนิรนามสวัสดีครับมึงจะมาเรียกร้องเอาส้นตีนกูเหรอกูจัดให้มึงนะเขาทำจริงตาแตกมึงไม่มืนเหรอตาแตกมึงไม่มืนเหรอบ้าเขาทำจริง เพื่อมึงพวกมึงจะออกมาหลอกล่อให้เขาออกมาพูดเพื่อจะให้เขาออกมาอธิบายกูรู้เพื่อจุดประสงค์ของพวกมึงมึงอย่ามาทำแบบนี้อย่านะครับอย่านะครับอย่าไปหลงกลกับคนพวกนี้กับพวกเวนตะไลพวกนี้นะ นะครับ มันทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะจัดการพ่อพระเอกแม่นางเอก ไม่อยากให้มีจุดยืน มันออกมาจะออกมาจัดการพ่อพระเอกแม่นางเอก ไม่ให้มีจุดยืน นะครับ กูเห็นกูรู้กูดู ไม่ว่าการจะทำวัดทำวา เขาทำจริง เขาทำจริงทุกสิ่งทุกอย่าง พี่น้องก็เห็นใช่ไหม นะครับ พี่น้องเห็นใช่ไหมล่ะ เขาไปทำตอนนั้น พระเห็นเม็ดเงินอยากทำเองอยากสร้างเอง จะไปสร้างเองทำเองได้ยังไง ในเมื่อเงิน FC เขามาให้ทำ เขาก็อยากรู้เขาจะเห็น คุณจะไปกำเงินว่ายังไงจะไปอมเงินได้ยังไง กูจะพูดให้ฟัง มันก็เลยมีปัญหา เห็นเงินหน้าดำเห็นคำมันน่าเศร้า นะ นะกูไม่อยากพูดอะไรมากมาย มึงอย่ามาทำเรื่องแบบนี้ นะครับเราบรรระดับปัญญาชนกันทุกคน เราต้องใช้สติใช้ปัญญานะครับพี่ อย่าให้ใครมาล้างสมองเราได้นะ มันที่มันออกมาพูดแบบนี้มาทำแบบนี้คอมเมนต์แบบนี้มันมีจุดประสงค์ของมัน เพื่อที่จะ เหยียบเขาให้จมตีน อยากให้เขาไม่มีจุดยืน เราต้องมีจุดยืนอย่าโลเลนะครับ เราต้องใช้สติใช้ปัญญานะครับอยู่ด้วยหัวใจ เราอย่าโลเลอย่าไปหลงกลอย่าไปหลงเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างในการทำ พี่น้อง FC เห็น เขาทำอะไรบ้าง นะครับเขาทำอะไรบ้าง ทำไม มันถึงไม่ออกมาพูด ตั้งแต่วันที่เขาสร้าง มันไม่พออกไม่พอใจ นะครับนะ นะครับ โอ้เรามั่นใจไม่มีหลักฐาน ถ้ามีมันส่งมาให้แล้วโอ้ยตายแล้วนะครับ FC โอ้ยตายแล้วนะครับพี่น้อง FC นะ อีส้นตีนมึงอยากให้เขาออกมาพูดใช่ไหม มันเป็นแผนการของพวกมัน ทำไมมึงเลวขนาดนี้ จิตใจของมึงทำด้วยอะไร ดีแล้วที่เขาไม่ออกมาตอบโต้ที่เขาไม่ออกมาพูดนะ อยู่แบบโลโลไปพ่อพระเอกก็อยู่สมพ่อพระเอก แม่นางเอกก็อยู่อย่างแม่พระเอกไป แม่นางเอกไปใช่ไหมล่ะ เขาปิดวาจาใช่ไหมเขาไม่พูดอะไรมึงจะตายมึงไม่มีแดก มึงไม่มีสิแตกมึงไม่มีกิน จะให้เขาออกมาตอบโต้ใช่ไหม กูรู้มึงเป็นแผนการของมึง นะครับมันเป็นแผนการของพวกมัน <laughs> กูรู้นะ อียานมึงอีส้นเตน ออกมาพูด มันเป็นแผนการของพวกมึงใช่ไหม อย่าไปตามเกมมัน พี่น้อง FC อย่าไปตามเกมมัน เรามีจุดยืนอย่าโลเล หรือเราจะตายเราจะลงหลุมเราจะลงหลุม เราอย่าโลเล นะครับเกิดเป็นคนอย่าโลเล เราต้องยึดมั่นถือมั่นนะครับในสิ่งที่มันถูกต้องนะครับนะ ไม่ใช่ลอแหละนะไม่เอา ใช้คำพูดผิดไม่ได้แก้ต่าง พี่หมายความว่าช่างตั้มพูดจริงเข้าใจพี่สุราง เราพูดแต่เรื่องจริงนะ นะครับ ใช่ ผมพูดเรื่องจริงกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเขาทำจริง เขาปฏิบัติจริง นะพี่สุราง พี่น่าจะเข้าใจนะ <laughs> เดี๋ยวหาบอกว่าผมมาแก้ต่างให้เขาอย่างนั้นแก้ต่างให้เขาอย่างนี้ นะครับกูไม่ได้แก้ต่างให้ใครทั้งนั้น <laughs> อย่าไปตกเป็นหลุมพรางอย่าตกเป็นเครื่องมือเขา นะครับเขาจ้อง ทุกคนมันมีคอนเทนต์แล้วฟังนั้นรอคอนเทนต์ กับพ่อพระเอกแม่นางเอกเขาปิดวาจามึงก็จบสิ มึงมาพูดเรื่องเขามึงก็ส้นตีนสิใช่ไหม ปิดวาจาดีแล้วครับผมใช่ไหมล่ะเขาทำงานม่อๆแม่ๆไปใช่ไหม เขาทำงานม่อๆแม่ๆไปมันก็ดีแล้ว มันไม่มีอะไรพูด นะครับ วันนี้มีใครมาหาเขาผู้ใหญ่ใช่ไหมล่ะ นายก เทศบาล ไปขอความร่วมมือขอความอนุเคราะห์ อยากได้อะไรนะเพราะเขามีศักยภาพนะครับที่ช่วยเหลือ คนในหมู่บ้านเพราะอะไรเขาเห็นแล้วใช่ไหม การสร้างถนนหนทางเข้าวัดเข้าวาแป๊บวันเดียวจบ ใช่ไหมมีใครทำได้เหมือนเขาไหม มึงออกมาพูด คนที่ออกพูดคือน้ำลาย ใช่ นะครับ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของคนผู้เหี้ยนี้นะครับนะ อย่าตกเป็นเหยื่อของคนผู้เหี้ยนี้นะครับ FC นะ จริงอันนี้เห็นทันตา อันนี้มันเห็นทันตานะ พี่รัตนาเต็นสู้นะครับ สวัสดีครับ